นั่นก็เหมือนระเบิดเวลานาฬิกาติ๊กตอก
นาฬิกาติงตองอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งตัวโลกอีกอะ
อุ้ย
ข้างบนมีอานาอามา
โหเฮ้ย
รี อานามารีจะเสีย
เออ
โอ้ยใครเอ่ย
เอาไอ้เหี้ยใครแม่งไปดันมันวะน่ะ
ไอ้เหี้ยใครเหนิบดิดได้วะน่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เห็นบินไปนึกว่าเหนิบดิดแล้ว
พุ่งชนพุ่งชน
อ๋อ
เออ
มันชวนพุ่งบางแสนได้วะ
เอ๊ะ รอดูไปสักแป๊บหนึ่งซีรีส์มันเพิ่งมา แต่กระแสมันก็ดีอยู่แหละมันก็น่าจะเหมือน Witcher อ่ะ
คุยกับใครวะนะ
นั่นเหมือนระเบิดเวลานาฬิกาติ๊กตอก
เออ
นาฬิกาติงตอง
เออ
นาฬิกาติงตองออราเคิลทิ้งแทงอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ ประมาณซีซั่นสองอ่ะ
Reaper Reaper Reaper
ไอ้เหี้ยมันโล่มันเยอะจังวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเราก่อนเดี๋ยวกูเราตายก่อน
เออ เออ
ฮุลละฮุลละ
อยากไปเทียบดีเทียบเขาเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปดิไม่งั้นเอาหนังจีนไปเทียบหนังจีนก็ไม่แฟร์เด็
อีธานเฮาส์แน่นอนอีธานเฮาส์
โอ้ยเธอมีอคติอันเนี้ยบอกเลย
โอ้โคตรโลแต่ละตัว
ปาระเบิดไปแล้ว
เออ
อีว่าหุ่นแตก
โอ้ยอะไรของมึง
ไประวังมันใส่หุ่นใส่มังนะ
สวย
เออ
Reaper ข้างหลัง Reaper ข้างหลังจ้า
ไอ้นี่ไม่ตายสักทีว่ากูงงวิสาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขา
โอ้โหนัวชิบหาย
Reaper อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ
ไม่เอากลัวกลัวริปเปอร์ผมกลัวริปเปอร์ครับ ผมกลัวริปเปอร์กับมอยรักครับ
อ้าว ควายเอ้ยติดแถบกูตาย
ไม่ว่าน้องเนี่ยน้องอาจจะเป็นมือใหม่หัด
ใจเย็นใจเย็น
แต่มันก็ไม่มีอิตาลีแล้วก่อนแต่ถ้าดูไวอะนะ
ขัด
ระเบิดเวลานาฬิกาติ๊กตอก
เออ
เตือนใจธรรมดาถ้าทิ้งก่อน
ออกไปร้องเพลงกันเลยดีกว่ากูว่าเลิกเล่น
มันก็ดันรถอยู่ไง
บอกแล้วตาสุดยอด
<laughs>
แหลกจังวะ
โอเคเดี๋ยวว่ากันซัดเกมอยู่
ตืดปิดปิดปิด
พี่แจ็คไปไหนนะ
เอาคนตายไปหนึ่งคนอะ
โอ้โห โคตรสดโคตรสด
โอเค
เราจะแตกเราจะแตก พาร์ทเอนจินระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันพาร์ทเอนจิน
ใครมาไอลงไอนี้อะไรกับทีวะ
ใครพุ่งไป
เออ เวงหนึ่งใจไม่พอ
ตรงไป
มึงต้องมาเจอ
ตรงไปตรงไป
อยู่
กูอยู่ที่ไหน
อยู่สะพานพุทธนะ
เฮ้ยพระทางซ้าย on your left on your left on your left
On my way
พระตายพระตายพี่พระตายแล้ว
โอ้แถมลิงแม่ง
แล้วลิงอ่ะลิงจะตายไหม
อุ้ยบาเตียนบาเตียน
ตายเถอะ
อะไรน้องเหรอฮะฮะ
เจอน้องระวังจะร้อง
ป้อมไกลๆรีบๆกูจะตาย
ไอ้เหี้ยมันป้อมปืนกลเยอะจังวะพี่
เจอน้องระวังจะร้อง Reaper ข้างบน Reaper ข้างบนเลยนะ
เฮ้ย Reaper อยู่ข้างบน
Reaper ข้างบน Reaper ข้างบนเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแต่
มาแล้วมาโอ้ย
โดนไหมเนี่ยโดนมาแล้วมีอะไรจะให้
เราโดดมาเนี่ยโดดมาเนี่ยเราโดดมาดิเดี๋ยว
เข้าแน่เข้าแน่ Reaper มาเข้าแน่มาเอาไหมเอาไหมเอา
โอ้ยโดน Bastion ยิงตายเลยนะหูบ๊อบกู
โอ้ยผมจะตายผมจะตาย คิวผมหน่อยไม่นะ
อุ้ยใครใครใคร พ่อครับ
Regroup ก่อน regroup ก่อน
น้องมันแอบอยู่ในสุดเลยอะแบบลึกสุดใจเลยอะ
จัดให้เจ็บเจ็บ
จัดไป
เข็นขึ้นเนินนี้ไปยังไงก็ต้องผ่านน้องมันอะ
ขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
จะจัดให้น้องอ่ะ
มีคนจะโดดขึ้นไปข้างบนแน่
ไปด้วยไปด้วย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ้า
เจอยังธีรพาสไปเด้
ลิงอยู่ข้างหลังครับ
หรือว่าแตก
with me monkey with me monkey with me monkey with me
แม่งมาชุบตัว AFK ตัด
โอ้
โอ้โหเฮียไม่มีสักตัวเลย
Molten Core Molten Core โล
เฮ้ยเข็นรถไปก่อนเหี้ยไม่
เนิบติดเนิบติด <laughs> โอ้เนิบติดสกไกลเลย
เอ้า มันข้ามมันลงตกกู
ไอ้เหี้ยกูฆ่าตัว AFK เว้ยแล้วเมอร์ซี่แม่งมาชุบไอ้ตัว AFK แต่แล้วกูฆ่าแม่งทั้งคู่เลยสัตว์
ใคร AFK วะ
ไอ้เหี้ยจัง นี่ไงช็อตนี้แหละกูบอกเลย
ไอ้บาเตียนก็ AFK
นี่ไง ดูดูดูปึ๊บนี่เมอร์ซี่นะดูเมอร์ซี่นะ มาแล้ว
โว้ยเอ้ย
เหี้ยทุเรศชิบหาย
เขาเรียกว่า wrong race ไง